ลูกกูทำกันนะ จะทำตึงแล้วก็ตึงแล้วก็ตึงกับแจ้นี่แม่มันตึงทำกันกัน ลาจุกอย่าช่วยแก็บลูกไอ้หนุ่ยมาปะนี้กูไปประนูลาววัดกันก็เหมือนกันแหละแม่ก็จริงแต่ว่าเมียพอเงินจะได้เกิดนั้นแต่พอไม่ทำเปล่าแล้วมึงไงลูกไอ้บาทลวกมัน คอยนั่งแล้วว่านะเนี่ย แม่ ที่ตายอยู่เลยยังไม่กลัวเลย ว่าไงเทคเราจะสู้มันไหม ถ้าสู้มันลำบากคุณพ่อว่า สู้ด้วยปัญญาอาจารย์ว่าอย่าจนปัญญาองค์ ฮะทำรักมันก่อนนี่ทำรักแต่องค์ชายไปนะ ว่าไงจะเป็นอาหารหรือเป็นผัว แต่เป็นอาหารนั่นฉันตายกูกินหมดทั้งสามคนนั่นแหละ กูจะแดกไอ้ตัวกลางนั่นก่อนหักคอแล้วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกระดูกกระเดี่ยวไม่เหลือแดกไอ้ตัวกลาง แน่นอนเสร็จสิ้นแล้วกูจะไปกินไอ้ตัวหลัง เริ่มนะนี่มึงหนังแดงนี่ก็ต้องรอแล้วก็รุ่นหมดชวนนั่นแหละ ตกลง คือชีวิตข้าก็ไม่หวงหรอก แต่บ้านเมืองของเราเนี่ยมีศึกสงครามอยู่บ่อยครั้ง แต่ข้ามีน้องโมคันเป็นเมีย ที่จะดูแลชาติบ้านเมืองข้าซึ่งกูไม่สนใจหรอก มันป้าปืนครอกกูจะเคี้ยวตั้งครอก แต่ชากอะ ทิม ไม่รู้บ้ามึงแหละ เอาที่เขาอยากมึงโชว์จริงไหม กูจะไม่กลัวเปรตอะไรอ่ะไอ้หน้าหมาไอ้หนูนุ้ยไอ้หน้าวัวไอ้เปรตมากินดิกูกินได้เลยมาจีอย่าแลกมาจีทำไมอ่ะเถงจับไต่ห้องไอ้ย่า กูก็ยางแบนรุ่นอยู่เลย ตกลงอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับพวกมันเลย ฉันจะรับน้องโมคันนั่นแหละไปเป็นเมียไปให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ได้ปลื้มพระทัยเราไม่ต้องกลัวศึกสงครามที่ไหนใช่ผัวพูดถูกแล้วเมียยอมถวายชีวิต นั้นรอฉันสักครู่นะน้องทำไมอ่ะฉันจะไปค้างที่อาศัยของเองอยู่ที่ไหนอยู่ในถ้ำสนุกสบาย <laughs> มืดมิดเลยในนั้นนกอีตายที่กู กูก้าวยกในถ้ำทำไมคอหมัก มึง ใช่เลยในถ้ำเบิดบายใจ ถึงอาหารก็ไปจงให้แล้วโบข้างนอกเปิดใจได้ กูไปจึงว่าแม่มันบนนี้เอาเนี่ยกวนมาตั้งกินขี้กวนแล้วโอ้ rồi mượt mấyไรนี่ อ้อมันมิ้นนั่นอ้อ แล้วจะไปเอาอะไรอ่ะสัมภาระ ยูกยาอาหารทำไมแม่พวกนั้นไปเอาอ่ะโอ้ยพวกนี้มันแกไม่ให้ตองอยากก็เรามือจกล็อกก็ได้ไปเลยแต่พวกนี้อยู่ให้เมียชื่นใจว่าผัวไม่หลบไม่หนีแต่จะหนีกินมันเลยและรวมทั้งผัวด้วยจ้าฉันไม่หนีคนที่น่ารักคนสวยจะมีใครเหมือนเธอใช่ อ้าว ใช่ฉันสวย มึงช่วยกูช่วยเลย ไอ้แตงแต่มึงตุ่มกูไปไหนแต่กูยืนอยู่นี่เห็นกูเมนเจ็ดหยดจิกก่อนแต่อยากตดออกหยดจิกไอ้จ้า ลูกชายไปเอาได้ไหนวะเดียว ว่าแกไปเอาอาหารนะ นั่นไหนเรียกว่ากูปอกลงมุดให้กิน แต่ไปเอาไหน แต่เมืองอโยธยาหนูแล แล้วเมือง เรา ไอ้เจง เจงเลยเราอะ เจงกันมึงร้อง มึงร้องใจ คนเราเตะทุนของชีวิตมึงเชื่อกู มึงนึกสภาพคนในกับเครื่องบินจนตึกเวิลด์เทรดของอเมริกา มันรู้ว่าต่อเดียวเครื่องบินไปกระแตกกระแปงตึกเตะรุ่งเตะทุนในโลกให้มันเกิดขึ้น แต่มันถูกทำ กูเมื่อกี้นี่พิจารณาแล้ว ถ้าว่าองค์ใจตอนรู้อยากเราชอบเพื่อ อยากต้องช่วยองค์ใจเขากินแหละกูกับมึงกรุบแน่นอนมันกินหมด แต่กูตัดสินใจว่าองค์ใจทำมารักอยาก ลอกอยากลบเมือง ถึงมาได้เราโยเป็นตัวประกัน น่าตายนะเจงกูไม่น่าเลยตัวก็ตายแม้ นี่ว่าอยากมาเดินแจกก็เปิดวันกำใบก็เปิดมาดูว่าองค์ใจดี กูว่าด้วยตายกูไปตายกองไรกูกองใจโหลกูตัวเตะเก้า แต่กูมากับองค์ใจขึ้นมานั่งบนตัก ปอหนุ่ยจะรอปอ อยากร้องมั่งดิร้องทำไมอ่ะ มึงอยากอะไรมั่งไอ้หนุ่ยในชีวิตมึง เมื่อเราตกน้ำไอ้หนุ่ยเอ้ยจมตายแล้วถึงหมายไปกองก็แก้ไว้ก่อน มึงอย่าร้อง ถ้าเรื่องแค่ มึงใจแข็งเปียบ อย่าร้องอ๋อ นี่แต่เราเล่นกูไม่เล่นตายโอ้ยกว่าป้าแต่กูไม่เล่นกว่าป้ามามึง เล่นนั้นรอยมึงเล่นเดี๋ยวว่ามันต้องกินกูเนี่ยแมนโอ้ กูยังของดี เอาจ้ะจ่ายก็จ่าย มันดีจริงไหม กูเคยบังตัว แต่งานน้องรัฐมึงเชื่อไหมจริง ไม่มีใครเห็นทำไมร้อยลักเกลือก็มั่งใจเอวมั่ง แต่ว่าของดีมันดีไม่ใช่เจ้าใดแกเป็นเพียงผู้จัดการโรงหนังถึงกูบังอ๋อเนี่ยผู้บาดกัน แต่นี่กูมีขวานปาดขวากูโอ้ โอ้ย ขวานปาดขวาแล้วกูอมเลยได้แล้วกูวาดไอ้เต่งออกเป็นซี่รุง วันนั้นกูวาดแต่น้ำตกเตข้าตั้งน้ำโตน้ำตกใต้รุง วาดออกเป็นเจ็ดซี่เลย มึงอย่าไปเลย จับมือ ไก่ไปตาจมูกกูนี่มึงแต่มึงปักนี่นะ กูได้เห็นน้ำใจมึงแหละวันนี้แต่มึงหลักนุ่นขาวน้อยอันนั้นกูไม่เอาลบ ถ้ากูนี่ไอ้เต่ง ก้อยองค์เทวดาฟ้าดินจริงจากคิดจากไล่ได้เอ็นแต่ลงโทษไอ้กว่าป้าไอ้เต่งไอ้ตายห้อง ไม่เป็นเพื่อน ฮะ มึงไม่เห็นหรอกกูนั่งไอ้จันนรงค์ไปทราบอาจกับแควนมาลงนั่งว่าถ้ามันลอกลวงน้อง ข้อไอ้หูกบมือตับลำเกี่ยวไรกับน้องใจมัน ตัวนี้ก็เจือ ดูกับหูกบกาวดื้อ มือตับ หูเลยหูเดี๋ยวว่าได้เหวไง แล้วก็โอ้เอ๊ะทำไมองค์ชายไปช้า แหมกูอมฟาดเนี่ยเดี๋ยวมึงอยากไปจะถึงโยเป็นกำลังใจบอกกูจู้มือมึงอุดอู้ผิดตานะซอยใช่ควายโต๊ะของมึงโอ้ ทำไมองค์ชายไปช้า บอกให้ได้ยินชัดเจนว่าไม่มาแล้วฮะไม่มาฮะ นั่นขนาดเที่ยงปนนั้นอ้าวอันไม่อมที่อ่ะ โอ้แต่กว่าป้าโป้เราไอ้อมกว้านป้านกว่ากี่ปลาตรวจเผือนไงฮะปดเก่งเก่ง ของไอ้ลักอ๋อ ไอ้บัตรซบไอ้บัตรตาก อีนางยักษ์มันรู้ดี เวลานี้จูรีมึงตูกลอกคุณนึกออกบอกอยาก รักแล้วลบหนี้ ตัวประกันดังซองมึงต้องไหวชีวีอาจูรีดับดินนี่มานะ วันนี้มึงสิ้นใจ กว้านกว่าหน้าหัวตัวจริงโอ้หน้าหัวไม่ใช่หน้าดำคนเหลืองอนุอยู่จองเจ็ดโอ้ กว้านขวาหน้าหัวตัวจริงกูไม่เคยวิ่งกับอยากไหนอยากป้ออยากกลอกแกลกอยากเด็ก ที่มันนั่นก็ไม่เป็นไรมาอยากได้ตาวิ่งสักทีกันนี่มันเสียพี่เลยพูดมากปากจัวเข้ามาลง โดนกระบองนางมันตายแน่นักเลย กระบองมึงแถวนี้กูเคยเลื่อยตำนิ้วกิ้วจ้ามาแล้วมากไปเลยนี่จ้าเอ้ยไม่บองกูเลื่อยไอ้กี้เลื่อยมันคลองดินโบโกรธามาลวงเป้ากิ้งกูไม่เคยวิ่ง อมกันแล้วใจเวทมนต์ปีจริงอย่าไปนะ กูเพิ่งรู้วันนี้หนุ่ยมันโตไอ้จ้า จะเตอโอ้คุณหนุ่ยคุณแม่ดิพ่อเอ้ วันนี้แล้วมึงจะปบนักรวยตัวจริงกูไม่วิ่งนี่มาราอีหน้าเมียก็ลาจ่าเตเก้กองบงตึงไอ้ไรโอ้ เนี่ย คัดจากว่าคุยวากาตา กูไม่ได้ถึงกับมึงอีมาเลย กว้านกว่ามันขึ้นมาแล้วขึ้นน้องขึ้นข้ามาจังเลยขึ้นแล้วเปิดเผยไม่ดีรอออกต่างไว้จ้อเลยกูจัดมา ปน ลอดไปทางของหัวบ้านนั่งยาจูน ไอ้เท่งมึงนี่ตัวดี หลอกลวงนักหนาไอ้มนุษย์นี่ มึงอย่าคิดหนีในระยะตรงนี้ไม้กระบอกกูไม่พลาด นั่งลง ไอ้เท่ง ก่อนที่มึงจะเป็นอาหารกูวันนี้มึงบอกกูตรงๆดิว่าพวกมึงวางแผนหลอกกูใช่ไหม แม่งตายกับมันตายว่ายก็จำเหลืองไอ้ได้มันว่ายพึ่งว่ายแตน ไอ้หนุ่ยกูไม่กอบเลยกว่าป้ามอมไม่ได้ไอ้หนุ่ยไปตา แล้วไปบ้านกู ไปก่อนเดี๋ยว ไม่บอกกันแล้วนะไปต่อ องค์ชายอยู่ไหนเด็ก ไปบ้านนู้น มึงเรียกมาดิไม่เรียกมึงไม่เรียกแน่นะ ฮะ แต่องค์ชายกลับมายอมรับไอ้กูเป็นเมียมึงอาจจะรอดชีวิตกูไม่รับ ไปดูตามไปตาดูนู่ ผมหน้าได้จากเบอร์นี่กูคนนี้ ไม่ปักงอกวาดกว่าหน้าอ้วนนี่ มึงเรียกไม่เด้งไม่เรียก กูจะแดกมึงถ้ามึงแดกจริงมึงกอดกูไอ้ก้าไปจิตมึงแล้วมึงเอาหัวกูล้ำในตัวในปากดิกบมองดิ ไอ้บัดซบอีแรน ที่นางมันสุดแสนแก่นักหน้าโอระได้จะมาลบนี้ กับกระบองมาราจิตกายีลายตุบตีโยธา อตามาใจ จะหนีข้าไปไหน มีปีกบินก็หนียักษ์โมคันไม่พ้น วิ่งว่าวิ่ง เด็ดพ่อเด็ดแม่เทวดาฟ้าดินพระอาจารย์วินยู อ๋ออยู่นั้นเหรอเขามันเห็นได้ไงวะ เสื้อผ้านี้มันโดดเด่นสีแดงตัด กับสีใบไม้เขียวๆเปลี่ยนเสื้อไหมกางเกงไหม หายไปไหนมันไม่เห็นแล้ว หายไปไหน อะไรวะ เห็นอยู่ลัดลัด พูดผีปีศาจ พวกมนุษย์ทั้งหลายที่มาตายในป่าในดง ไม่ได้เจอพระสงฆ์องค์เจ้าวิญญาณวนเวียนในข้ารับใช้ด้วยเวทมนต์ ปรากฏตัวออกมา แม่แม่โมกัน